ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับช่อง Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมโหมด Brutal นะครับผมกับซีรีส์จีติมอีกเช่นเคยนะครับผม ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็ขออภัยด้วยนะที่แบบไม่ได้ลงคลิปมาประมาณเกือบอาทิตย์แล้วนะเออเกือบสัปดาห์แล้วทุกคน ก็ช่วงนี้ก็จะสอบแล้วนะวันที่ยี่สิบนี้นะครับผมก็คือวันอังคารนี้นะครับผมพี่ก็ มีการสอบเลยนะเออยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดน่าจะยี่สิบสามด้วยนะเออก็สามวัน ก็จะสอบแล้วก็ น้องๆทุกคนก็น่าจะใกล้จะสอบเลยนะเออ ก็อย่าลืมอ่านหนังสือสอบกันด้วยนะวัยรุ่นเออเดี๋ยวจะทำไม่ได้นะ เออแล้วก็ใครที่แบบ ค้างงานเยอะๆนะครับผมก็ อ่านแนะนำนะพี่ก็ขอแนะนำให้แบบ เคลียร์ให้เสร็จนะเออเราอย่า ทิ้งไว้เยอะเออเพราะหน้าสอบแล้วไงเดี๋ยวก็พอกไว้พอกไว้ก็ จะติดศูนย์ติดรอกันนะครับผมก็เป็นห่วงทุกคนเลยนะครับผม เออพี่ก็เคยผ่านจุดตรงนั้นมานะครับผม ก็สู้ๆนะเอออ่านหนังสือให้เยอะๆแล้วก็ทำข้อสอบให้ได้เกรดเยอะๆนะครับผมส่วนใครแบบ อ่านหนังสือเครียดๆก็มาดูเจเราได้นะครับผมโอเควันนี้ สั้นๆไม่มีอะไรมากนะจะมาจับเต่านะ นี่ เรามีเต่าแสงอยู่สามตัวเอ้ยสองตัว เป็นน่าจะคู่ผัวเมียนะเออเจเราก็ได้ไป ลองลงดันเจียนดูนะครับผม ส่วนนี้ก็น่าจะเป็นอานที่เราได้มาจากถ้ำทั้งหลายนะอานฟ้านะ ก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาใช้เรื่อยๆนะได้ตัวใหม่ๆมาก็ใช้ไปเรื่อยๆตอนนี้เราต้อง ขอหน่อย ต้องขับเตียงก่อนอันดับแรกเพราะเราจะไปนอนนะครับผม น่าจะใช้ไฟเบอร์แล้วก็หนัง นะครับผม ตอนนี้เจเราก็ได้ทำการวางเตียงเป็นที่เรียบร้อยนะ แล้วก็ เราก็ทำการ ชุบกันได้เลยนะครับผมอ่า เดี๋ยวอ่านชื่อดีๆนะ อันนี้เต่าอันนี้เต่าเดี๋ยวผมก็จะแถมเป็น ไม่ใช่ไม่ใช่ เป็นนี่นะครับผมเป็นพาราซอนะครับผมตัวหนึ่งเพราะมันแบบจับง่ายนะครับผม โอ้ย มาโคตรเยอะนะครับผม มาเต่าอีกตัวหนึ่ง โอเค ตอนนี้เต่าสองแล้วก็ พาราซอตัวหนึ่งนะนี่ผัวเมียนะสี่ร้อยห้าสิบลูกเต็มเลย โอ้โห อยากบอกว่าพี่ลืม ลืมอะไรรู้ไหม ลืมยาสลบนะครับผมแล้วก็ ไม่ใช่ยาสลบดินักคุดเอ้ยยาคูนนะครับผมแล้วก็ลูกดอกยาสลบนะครับผม เออ เราแบบลืมได้ไงวะจะมาจับสัตว์นะ เออมันลืมแบบนี้ไม่ได้นะเจ โอเคทำการนอนได้เลยนะครับผมก็สูตรบั๊กเหมือนเดิมนะจับได้ทุกตัวนะครับผม สูตรนี้ ลองเอาไปใช้กันดูนะครับผมนี่ จุดไฟหน่อย ถือไฟไว้นะแล้วก็กดทิ้งปุ๊บก็จะสว่างนะไม่ต้องถือไฟอยู่ แล้วก็ทำการ ไล่ยิงเจ้าเต่ากันเลย เอาลืมเว้ยเต่ามันสู้ไอ้บ้าเอ้ย เจ๊นี่ก่อน เอ้ยเต่าเต่า เต่าเต่าเต่าไล่ทุกคน <laughs> ไอ้เต่ามันสู้ว่ะเฮ้ยเต่ามันมีใจว่ะ เอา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  อะไรวะ เจ๊เราตกใจนะ เต่าเต่าเอาเป็นไง เป็นไงเต่า นี่นี่นี่ยัดหน้าไปก่อนนะเต่านะ เอากลับไม่โดนนะดิ นี่นี่บอกแล้วไอ้ต่อคอมาคอสั้นไง นี่ คอสั้นก็โดนไปก่อน นั่นน้อง เออไม่โดนไม่โดนเจ๊เจ๊ตั้งสติให้ดี ยัดเข้าไป ตอนนี้ค่าสลบเท่าไหร่เอ้ย เอ้ยเอ้ยมันกัดเจ๊มันกัดเจ๊โดนแป๊บนึง นี่ทะลึ่งเหรอทะลึ่งมากัดกันเหรอ เออมันหนีมันหนี จะหนีไปไหนฮะ คุยกันก่อน คุยกันก่อนนี่ ล่วงไปหนึ่ง เหลืออีกหนึ่ง นี่อีกตัวนึงแบบไม่สนใจเพื่อนเลยนะแม่งโดนยิงสลบไปแล้วตัวหนึ่ง ปกติมันจะช่วยกันนะพวกเต่าอะ แต่ตัวนี้ไม่รู้ทำไมนะทำไมมันไม่ช่วยเพื่อนวะ ค่าสลบยังไง โอเคขึ้นมา นิดหน่อยแล้ว เราก็ทำการยิงไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะร่วง เออ นี่ แล้วก็เจเราก็จะจับแบบสัตว์แสงมาเพิ่มเติมในคอลเลกชันในบ้านเราแบบเยอะๆนะ เออ เพราะพี่แบบพี่มองแบบว่ามันสะดวกสบายดีนะ ไอ้พวกสัตว์แสงอ่ะ เออ สำหรับใครแบบเล่น ARK มาแบบยาวนานก็จะรู้นะว่ามันดีอย่างไรนะครับผม เพราะถ้าเราอ่าเอาชิปมาชุบใช่ไหม มันจะใช้ amber น้อยมากนะ เห็นไหมเต่า อ่า ตัวละสิบกว่านะ เออ มันไม่ไม่ได้เยอะนะสำหรับพี่นะครับผม มันน้อยมากนะ แต่ถ้าแบบเป็นตัวแบบป่าปกตินะ มันจะใช้ สามสิบสอง แอมทุกตัวเลยนะ ถ้าเลเวล สี่ร้อยห้าสิบ ถ้าพี่จำไม่ผิดนะ เหมือนเจ้าพาราซอตัวนี้เห็นไหม มันเวล สี่ร้อยห้า กันเลยนะ แต่มันใช้แค่สี่ amber นะ ถือว่าดีมากนะ ถ้าเราไปเอาจากตัวป่ามา หนึ่ง ไม่สวยนะ มันไม่มีสีสัน เออ นี่เหมือนตัวแสงมันก็จะสวยนิดนึง เฮ้ย มีแสงหรือเปล่า เหมือนจะไม่ค่อยมีแสงนะ หรือเราเทมผิดวะ มันก็เลยไม่มีแสงออกมาให้เรา แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะพี่ไม่ได้ซีนะสำหรับเจ้าสามตัวนี้นะ เพราะ อ่า เราเล่นขำๆนะ เออ ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะแยะมากมายนะ เราเอามาแบบเลเวลเยอะไว้ก่อนนะครับผมสำหรับเจเรา เอาเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง แครอท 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 อันนี้สำหรับแปลงผักก็ถือว่าไปได้สวยเลยนะครับผม ก็สวยงามมาก ไม่ต้องทำสวยอะไรหรูหรามากนะครับผมสำหรับแปลงผักก็เอาให้มีแบบ อ่า ผักให้เราแบบกินแล้วก็เอามาจับสัตว์ได้ ก็แค่นั้นพอนะครับผมสำหรับแปลงผักไม่ต้องเอาแบบสวยหรูหราอะไรมากมายนะสำหรับเจ้าเต่าตัวนี้ก็ลุกขึ้นมาเป็นตัวแรกของเราก็เลย อย่ารอช้าใส่อาหารให้มัน เชี่ย ขึ้นน้อยนะ ขึ้นน้อยนะ <laughs> เออ พอเปล่าวะ ไม่รู้ เต่ามันกินเยอะว่ะ เชี่ย ตอนนี้น่าจะง่ายนะ เชี่ย พอเปล่า เออ ไม่น่าจะพอทุกคน โอเค จับทีละตัวดีกว่านะ มันไม่น่าจะพอทุกคน เออ มันใช้เยอะมากนะสำหรับแครอทพวกนี้ ไอ้พวกกินพืชนะ แต่ถ้าพวกกินเนื้อ แป๊บๆเราก็ได้ขี่มาแล้วใช่ไหม เออ ที่เราสังเกตมา โอเค ตัวแรกจะเป็นปลาซอก่อนนะ เต่าอีกตัวว่าไง กินจุแค่ไหน ตื่นเปล่า โอเคตื่น ใช้ค่อนข้างจะเยอะนะทุกคน พี่กลัวไม่พอว่ะ จริงพี่กลัวกลัวมากตัวนี้แล้วไฟพี่อยู่ไหนวะ <coughs> เดี๋ยวกลับไปเอาอีกรอบนึงก่อน กลัวไม่พอทุกคนเดี๋ยว taming จะลด เออแล้ว stack มันไม่สวยโอ้ไม่ชอบนะไม่ชอบ ตอนแรกพี่ก็จะเอามาร้อยนึงนะแต่แบบกลัวไงเข้าใจไหม กลัวมันจะเยอะเกินไง เออสรุปโอ้โหไม่พอเป็นไงเจ๊กำเผื่อ เออเจ๊แบบโอ้โหไม่เด็ดขาดเลย จริง โอเคโอเคมาหรือจับกันต่อ ตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างกันแล้วนะครับผม นี่อีกตัวหนึ่งนอน นอนตรงนี้โอเคใส่เข้าไป เหมือนเราจะได้แบบต่อ เออหรือมันเปลี่ยนอัปเดตแล้ววะเมื่อกี้มันขึ้นอะไรมาด้วยไม่รู้นะ เออเราน่าจะได้ตัวธรรมดามา แต่ก็ ธรรมดาก็ไม่ได้สีนะครับผมเพราะเราใช้แอมเบอร์ค่อนข้างจะน้อยมากนะ แล้วนี่อะไรวะ เราน่าจะทำผิดนะทุกคน นี่ไง มันเป็นคลิปของเต่าวะแต่ไม่รู้ตัวไหน เอาตัวนี้ไง นี่ เป็นตัวธรรมดาเฉย แต่ถามว่าเจ๊เราสีไหมก็ไม่ได้สีนะ ธรรมดาก็ไม่เป็นไร เพราะมันเลเวลเยอะไงทุกคนเข้าใจไหมแล้วก็เลเวลเยอะไม่ว่านะแล้วก็มันแบบ มาเลเวลเยอะด้วยนะเออแอมเบอร์โคตรน้อย โคตรจะคุ้มนะทุกคน รออีกตัวฟื้นก่อน เดี๋ยวเอาไปทำอะไรสนุกสนุกกันนะครับผม เออใครรู้ก็ช่วยแนะนำหน่อยนะช่วยบอกหน่อยว่าทำไมมันไม่เรืองแสงนะ เออหรือพี่แบบผิดพลาดประการไหนไป เออพี่ก็ไม่รู้นะ ว่าทำผิดอะไรไปเหมือนเมื่อกี้มันแจ้งเตือนอะไรมาไม่รู้เออตอนที่พี่ชุบนะ แต่ไอ้เจ้าเสือ มันได้นะเสือพี่อ่ะเออมันเรืองแสงอยู่แต่พวกนี้มันไม่เรืองแสงนะ หรือจะเกี่ยวกับ มันเลยอ่า ดันไปแล้วมันไม่เรืองแสงอันนี้ก็ไม่รู้นะพี่ไม่ค่อยมีข้อมูลนะแต่ปกติ พี่ก็ได้เรืองแสงนะพี่เก็บไว้นานก็ ยังมีแสงอยู่นะเออแต่วันนี้ไม่มีแสง พี่ก็งงนะครับผม งงจริง อืม งงมาก เฮ้อ แต่ก็ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวเราไป บู๊กันที่บึงกันนะครับผม จุดที่เราเริ่มต้นแรกๆเลยนะ ว่าแบบเราแค้นงูมากแบบเราไปฟาร์มของจากพวกงูนะ เออ พี่จำได้แบบเจ๊เราแบบทรมานมากนะ เออ ช่วงแรกๆบูตอนน่ะเจ๊เราทรมานมากนะ กว่าจะได้มาถึงจุดจุดนี้นะ โดนเจ้างูแบบตะปบจากหลังบ้าง โดนจากหน้าบ้าง โอ้โห จระเข้ อ่า จิ๋วบ้างนะครับผม แบบลุม ลุมกระทืบเจ๊เรานะ วันนี้เรามีแบบ อ่า ลูกๆแบบเยอะแยะมากมายนะ เราก็จะไปแก้แค้นกันนะครับผม เราอย่าเสียเวลากันเลย ถึงเวลาเราจะแก้แค้นพวกเจ้างูเจ้าเล่ห์พวกนั้นกันแล้วนะครับผม เออ งั้นเราก็ลุยกันเลยดีกว่า อย่ารอช้า let's go โอเคครับผม ตอนนี้เจเราก็ได้มาอยู่ จุดเริ่มต้นของเราเป็นที่เรียบร้อยนะ ตรงนี้บอกเลยเป็นจุดที่แบบเจเราได้แจ้งเกิดมากนะครับผม เพราะ เจเรามา อ่า เล่นอยู่ตรงนี้หลายคลิปอยู่นะ แบบนานมากนะกว่าที่เราแบบจะสุดนะ แบบเออจะโหด มาถึงขั้นนี้นะ เราต้องอยู่จุดนี้มายาวนานมากนะ เพราะอยู่ทำไม หนึ่ง ช่วงแรกนะ เราจะคราฟพวก ไปเหล็ก ไปก็คือหอกนะ แล้วก็ pickaxe ขวานเหล็กอะไรไม่ได้นะ เออแบบเราแบบเลเวลขึ้นค่อนข้างยากมากนะ แล้วเรากว่าจะถึงเลเวลสิบห้ามั้งที่เราได้เตาหลอมแล้วก็ สร้างของเหล็กกันนะครับผม เออ ข้อดีก็คือเรามาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เราได้ของเหล็กใช้กันเลยนะ แต่มันจะ น่าเบื่อนิดนึงนะครับผม ถ้าใครแบบ ไม่มี skill ก็ จะยากนิดนึงนะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม เพราะ อ่า มันจะตายบ่อยหน่อยนะ ขนาดพี่แบบเล่นมา สามสี่ ปีนะ หรือเยอะกว่านั้นนะ พี่ก็ตายบ่อยมากนะ เพราะเราแบบวิ่งเผลอไม่ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ดูหลังหรือไม่ดูหน้าให้ดี เราจะโดนเจ้างูมา อ่า กัดจากด้านหลัง แล้วก็สลบทำให้ตายได้นะครับผม แล้วก็ถ้าเราแบบขี่สัตว์อยู่ไม่ระวัง เราก็จะโดน จระเข้จิ๋วนะครับผม แบบมางาบจากด้านหลังหรือด้านหน้า แล้วก็เราก็จะตายนะครับผม แบบง่ายดายมากนะ บอกเลยแถวนี้ถ้าเราแบบไม่ดิบไม่เถื่อนจริง เราอยู่ยากมากนะ เออ แต่ใครแบบมี skill นิดนึงก็คือ มาเล่นแถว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 นี้ได้เลยนะครับผม หรือใครมีวิธีแบบเริ่มต้นใหม่แบบดีๆก็ แนะนำพี่ได้นะครับผม อ่า สำหรับพี่ตรงนี้ดีสุดนะครับผม เพราะเราก็จะได้ของเหล็กมาใช้แบบฟรีๆนะครับผม เออ พวกธนู เออ ได้ธนูด้วย เออ แต่ก็จะได้เลเวลด้วยนะครับผม พอเรามีธนูปุ๊บ เราก็ฟาร์มลูกดอกก็ไม่ต้อง craft นะเอามาจากพวก แถวนี้ได้เลยนะครับผมอ่าข้อดีมีเยอะมากนะ แต่พอเรามี quest ดีโร่นะก็คือได้ธนูเทพมาเราก็ใช้ธนูเทพนะครับผมเราก็จะได้ฟาร์มเร็วไปอีกขั้นหนึ่งนะครับผมพอเราได้ลูกดอก นี่ไงเราโดนง่าแบบนี้นะเราก็จะตายนะถ้าเราแบบไม่มีของไปสู้มันนะครับผมแต่ตอนนี้พี่ มีของแล้วไงมันกัดพี่ไม่ค่อยเข้านะครับผม โอเค วันนี้พี่มาเอาคืนได้พวกจระเข้หน้าโง่ทั้งหลายนี่มากับผัวเมีย สองผัวเมียนะครับผม นี่ไงเห็นไหมงูมันจะเข้าจากด้านหลังเห็นไหม พวกนี้บอกเลยนะแถวบึงนะมันจะร่วมมือกันทุกตัวเลยนะไอ้พวกโหดร้ายนะพวกจระเข้พวกงูพวกนี้นะ มันจะไม่ฆ่ากันเองนะเออ มันร้ายกาจมากแถวนี้บอกเลย เออมันอยู่ยากนะ ไอ้ตัวนี้แบบทำแบบไม่รู้เรื่องนะแต่มันจะมาแว้งกัดเรานะต้องระวังนี่ไง เออขอระวังเลยพวกนี้มันแบบชอบแว้งกัดเรานะครับผม นี่วันนี้เอาเต่ามาแก้แค้นเป็นไง เหยียบย่ำไงเหยียบย่ำมา วันก่อนเอาหมาป่ามาหมาป่ามันโหดเกินนะเออเอาเต่ามานี่ เหยียบย่ำให้ ให้ถึงที่สุดนะพวกนี้ เมื่อก่อนเจ๊แบบมาตัวคนเดียวไงตัวเปล่าด้วยประเด็นอะ มาเล่นแบบเจ๊เราแบบหนักมากหนักจริงๆนะบอกเลยพี่ตายอะวันหนึ่งอะถ้าพี่เล่นประมาณสองชั่วโมงนะ ไม่ต่ำกว่าห้าสิบครั้งอะที่ตายอะจริงๆนี่ไม่ได้พูดพูดเล่นหรือพูดโอ้อวดอะไรนะตายเยอะมากนะ มันโหดจริงนะแถวนี้บอกเลย อ่าอันนั้นบอก ส่วนของยังไม่ได้ ทำอ่า ธนูของ quest ดีโร่นะเพราะเรายิงสัตว์ค่อนข้างตายยากนะแต่ถ้าเราได้ธนูของดีโร่มาเมื่อไหร่ เราค่อนข้างจะชิล กว่าเดิมมากนะครับผมเพราะ มันง่ายนะมันแบบ damage แรงไงยิงไม่กี่ทีมันก็ร่วงนะครับผม แล้วเต่าอีกตัวมันทำอะไรวะน่าจะเล่นกับปิรันย่าอยู่เดี๋ยวเราไปช่วย เพื่อนเราก่อนนะครับผมนี่ไงว่าแล้วมันต้องเล่นกับปิรันย่าอยู่ โอเค เอายังไม่หมดเหรอ เอ้ยงูด้วยไอ้นี่งู อสรพิษไอ้เวน นี่อยู่ๆเอ้ยเวลเยอะเลยไงเออ แต่บอกก่อนถ้าเราแบบเลเวลเยอะแล้วใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ดิเรามีลูกดอกธนูเยอะนะถ้าเราแบบทำ quest ดีโร่ผ่านเลยนะเราก็ ทำการไอ้นี่ได้เลย ออกจากแถวนี้นะไปแถวเสาเขียวนะไปหา T-Rex สักตัวนะก็คือฆ่า T-Rex นะมันก็จะได้เลเวลแบบค่อนข้างเยอะนะ T-Rex Carno อะไรนี้นะเออ ก็จะทำให้เรา level up ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะแบบ ขึ้นเยอะมากนะถ้าเราเราแบบเลเวลน้อยใช่ไหมตอนนั้นอะเราฆ่า T-Rex ได้ตัวหนึ่งก็ เลเวลขึ้นหนึ่งเลเวลเลยนะก็ตอนนั้นก็ค่อนข้างจะขึ้นเร็วนะ แต่พอเราแบบ ฟาร์มได้แบบระยะหนึ่งหรือเราทำ quest อ่าดีโร่แล้วใช่ไหมเออนี่ข้อแนะนำเลยนะเรา อ่าฟาร์มแถวนี้นะมันจะจะสุ่ม drop ลูกดอกยาสลบเลยนะเออข้อดีเลย เอา โดนอีกแล้ว ก็คือเราเอาลูกดอกนะไปจับหมาป่าตัวหนึ่ง แล้วเราจะเลเวลขึ้น ดีดแบบ เยอะมากนะ จากประมาณเรายี่สิบใช่ไหมขึ้นประมาณ หกสิบแบบ เร็วเร็วรวดเร็วแบบเร็วมากอ่ะเออ ใครไม่เชื่อก็ลองไปทำดูนะแบบคนเพิ่งเล่นใหม่นะมาเล่นแถวนี้ได้แต่แถวนี้จะเถื่อนนิดนึง เถื่อนเถื่อนมากอ่ะ สำหรับต้นเกมแบบสุดๆอ่ะ ขนาดพี่ยังหัวร้อนนะเออก็คิดดูนะ มันเถื่อนขนาดไหนนะ นี่เราก็เลยเอา ไอ้นี่มายันมันนะ เจ้าเต่านะ เออพี่ก็งงนะทำไมมันไม่เรืองแสงนะพี่ลอง ย้อน save นะแล้วก็ไปชุบใหม่มันก็เรืองแสงนะไม่รู้ bug อะไรนะครับผมก็ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นตัวธรรมดาไปก็ได้นะครับผม เพราะตอนนี้บ้านเราก็ยังไม่มีนะครับผมสำหรับพี่เต่านะมีตอน แรกๆนะแต่มันก็ได้จากลาเราไปนะครับผม ตัวนั้นเราจับมาแบบคุ้มมากนะ มันทำให้เจเรา level up ไปประมาณ สามถึงสี่ เลเวลนะ พอมันเอามาแทงให้เราแบบ ดูเดือดมากนะตอนนั้นก็มีทรัพยากร ค่อนข้างเยอะนะเพราะเต่ามันก็อึดแล้วก็ damage ก็พอมีนะครับผมไม่ได้เยอะอะไรมากมาย ก็วันนี้ก็สำเร็จ ภารกิจเรานะเอาเต่ามา ไล่ฆ่าพวกนี้นะก็ไล่ฆ่าเสร็จทั้งสามตัวเลยนะที่เราแค้นมา มากนะเออส่วน raptor แถวนี้พี่ไม่ค่อยเจอนะ ถ้าเจอก็คือวิ่งอย่างเดียวนะเออเสกเกียร์หมาอย่างเดียวเราอย่าไปสู้นะเพราะมันตะปบมันจะ น่ารำคาญมากนะพี่ไม่ค่อยชอบมันนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับผมก็ สำหรับตอนนี้ก็หน้าสอบกันแล้วก็ ขอให้น้องๆทุกคนก็ตั้งใจอ่านหนังสือให้ดีนะครับผมอ่า เพื่อเราจะได้เกรดดีๆนะครับผมอ่า ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้เจเราด้วยนะครับผมอ่า แล้วเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย